ครับสบายดีพี่น้องกินตำกล้วยนำกันเด้อตอนเที่ยงๆเนาะกับพ่อใหญ่จ่อยละกะ สนี่ป่าพี่น้องเอ้ยกินนำกัน3คนมาเด้อมากินนำกันเด้อ
ว้าแซ่บแซ่บแซ่บ
แม่น
เนี่ยจอยแซ่บตลอดเลย
กินแบบสมเนาะพ่อ นี่คือตำสม
ตำกล้วยชะนี ตำเอง
อ่ะแม่ลอย
ใส่น้
นี่ก็ผักขะแยงพี่น้อง
น้ำปลาแดก
ไป
ำต้องใส่ตอน
สบายดีป่าลุง
เก็บอยากบัด
ใบนางเลิศลงไปคุย
พี่น้อง ไปเขียวๆเลย
ผักกระแยง
บ่เผ็ดปานใดเนาะไม่ได้กิน
ไหนดีล่ะ
ต้องสดเอา มันจะได้ทั้งน้ำทั้งตอน อันนี้แซ่บ
นานๆได้กินที่หนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้คอยกินคุมื้อว่า เงินถ้าบ่ได้ปลูกเนาะพ่อหากำลังปลูกเนาะ
เป็นแล้วบ่ ยากเป็นยากหวัง หวัง
จะปลูกตะกี้นั่น มีแต่ไม้ใหญ่ๆนะยังอ่อนอยู่แต่ว่า มีแต่ลูกใหญ่ๆสำดำผ่าดำผ่า
รถกล้วย
เห็นบางคนก็จะปลูกนะรีบๆแซ่บพี่น้องเลย
ข้างล่างกับขาวแดดเลยพี่น้อง แดดแห้งเหมือนกัน
แม่
แดดแบบบ่มีลมเลยอิ่งติ้ง สิเกี่ยวข้าวกับย่ามพ้นตกห้ามพี่น้องเลย
คือสีครึมๆเนาะมาสาวนี่เนาะ
คือเนาะคือผ้าห่อ ลูกสมบัติขาย
ก็เลยบ่ได้เกี่ยว
ลมแห้งแห้งลมหนึ่ง
นั่น
ผ้าเหลือมเมื่อคืนนี่เขาคิดว่า แสงอีหยังมาแบบเนี่ยวางล่างถ้วยวางคำๆมันนะ
ฝนตกแท้ๆวะ
แรงตะเวนตกดิน แบบมันเหลือม เราจึงตื่นเบิด อันนี้ผักแห้งเนาะกินนำกันก็ได้ หอม
หอม กินแบบกินดิบก็ได้พี่น้องเลย
จะได้พี่น้องบ่าวตายบ่อยู่เนาะ บ่าวตายมากเล่นตามมัน
แม่น
พอเป็นสมเป็นแซวนี่เพิ่นมาก
ตัวเพิ่นเมื่อเมื่อคืนนี่ฝนตกห้ามค่ะ
เนาะ ข้างหน้าก็สีลมฝนเองเนาะ
เมื่อต้องน้องคำ ต้นบ่ายว่า ท่านในหอดเฮือนครับ มันฝนมาก่อน
อ๋อ แบบแห้งๆพี่น้องนะ เอาแดดกับมานะฮ้อนบุบ
น้องสละเพิ่นก็บ่ได้ไปถ่ายไส
ถ่ายแต่แถวเมือง
ถ่ายอยู่เฮือนพี่น้อง ท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วจนสิคลอดแล้วพี่น้องเอ้ยท้องบักใหญ่
เดือนนี้แหละแต่บ่ฮู้ว่าวันใดเราก็ยังบ่จัก ป่านนี้เรายังคิดแบบ คือว่าซื่อๆอยู่เนาะ อยากไปนั่นไปนี่นะแบบจะเคยไปสิซะ
เดือนนี้แหละพี่น้อง
มันเคยไปเราก็อยากไปหาเบิ่งคลอดแล้วเนาะ รอรุ่นต่อไปว่าจะสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะบางคนว่าเป็นผู้หญิงบางคนว่าผู้ชายเขาก็ยังบ่รู้ เนยบ่อยู่ หมูอะเนยเอิ้นมาใส่กัน เนยเมื่อบ้านย่าเพิ่น
โอ้ยประจำจะมาหาเรา หาแต่เรา เอาแล้วก่อน
ลูกหลานในบ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นน้องเพิ่นมักไปหลินมาหลินน้ำน้องอาเนย เพิ่นเอิ้นมาใส่
น่ากินเสีย
เพราะว่าเฮากับบ่ได้ไปถ่ายใช่เนาะเฮาก็สิถ่ายแต่แถวเฮือนให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ เบิ่งนั่นแหละ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายน้องคำเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมไปเรื่อยๆเนาะ
ถ่ายชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ละมื้อเอาเฮ็ดหยังแหน่หยังแหน่นะ
จักหน่อยพี่น้องก็สิได้เห็นน่ะออกไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
อืม
อีกบ่นานอีกบ่โดนเราสิได้ออกเกี่ยวข้าว เพราะว่า
แต่สิอยู่ตามทงไร่ทงนาแล้วบัดนี้
กินข้าวแถวทุ่งไร่ทุ่งนาฮะ แล้วก็ คือว่าอะไรไผก็เกี่ยวแซวๆเนาะมาก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทั้งเบิ่งอีกบ่เฮิงก็สิเอาเกี่ยวคือกันแต่ว่าเกี่ยวยังบ่ครบคน แต่นี่สิหาซื้อเกี่ยวอีก เกี่ยวกัน เกี่ยวมีสี่ดวง
อืม บ้านเฮายังก็เว้นกับเงียบๆเด้อพี่น้อง บ้าน13หลังคาเรือน
ได้ยินแต่เสียงงัว
แม่น
เสียงไก่
แบบว่ามันบ่แม่นในเมืองมันเป็นบ้านนอก บ้านนอกคอกนา หาอยู่หากินตำบงตำท่า
แม่น
ตำหงตำท่า
ยามเฮ็ดก็เข้าป่ายามปลาก็ลงห้วย
ดินเงินน้อยมาคืนมองเห็นแต่นอกบ้าน
แม่ใหญ่จืดมาเด้อ
มาเชิญแซ่บ
กินเบิดปลาอะไรนะ พักกันนี่นะ
ข้าวกินเบิดได้จงไว้ให้ได้ได้
กินกับก้อยกุ้งก็ได้เนาะ
อืมแม่น
ก้อยกุ้งหน่อย กุ้งลายขึ้นหน้าแม่น้องกิกกี้พี่น้องเอ้ย น้ำพายน้องซาเพิ่น แต่กี้เขาก็ไปสู่เพิ่นสอนแต่เฮิงแหละ แล้วฮักบ่ได้ไป บางสองสามมื้อน่ะเพิ่นก็เกี่ยวข้าวหน้าเพิ่น น้องกิกกี้
ให้จูงงัว
ซื้องัวหรือบ่นี่นะ มันซื้องัวบ่นี่นะ งัวไผนี่นะ แม่คือจูงมาพี่
มาเห่า มาเด้อมากินตำกล้วยเด้อ
มาเด้อกินตำ
ตามมากล้วยกินแล้วมากล้วยแล้วก่อน
มามา
ผมเมื่อไว้แท้แล้วนะ ให้เลี้ยงงัวอยู่เพื่อน
กินตำกล้วยนำกัน ดุยดุย
เออ
หมาเห่าเพราะเพิ่น หมากับบ่เคยเห็นเนาะเลยตื่น นี่คือเวียดมาอะไรเด็กน้อยน้องอันนี้ยังยาก
ซื้อไปเลี้ยงบ่นี่นะ
กินสองคนก็สิเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เป็นเงินสิหลายคนแล้วนี่ กินเบิดปลาแม่ใหญ่จื้อนั่นแหละ
แม่น
มันมากินน้ำจักเถื่อ
สิเบิดแล้วพี่น้องอะ
สบายดีพี่น้อง
อากาศมันพอดีเลย
คือสิบ่ทันแล้วแหละ เฮาสิกินเบิดปลาเพิ่นก็ว่าสิบ่ทันน่ะเนาะ
แม่น
เฮาสิบ่รอแหละพี่น้องเอ้ย
มันหากันมาแต่นา
ให้เพิ่นให้เพิ่นเหลือแต่ จานเป่าไว้ซื่อๆก็ได้ดอก ว่าซะเราหยอกน้องต้าพี่น้อง เฮาก็บ่กินเบิดปลาเพิ่นดอก เฮาก็กินถาเพิ่น
ทางงานพี่น้อง
มา พี่น้องเฮาก็สมมาพาควรเฮาสิได้ขอ
ทางงานอิ่ม
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี